สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิชา Quantum Computing นะครับ ในวิชานี้เนี่ยเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทาง Quantum Mechanics นะครับ เข้ามาใช้ในการคำนวณหรือ process ในหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ด้านนะครับ เนื้อหาที่เราจะ cover กันในรายวิชานี้นะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ part แรกนะครับ ก็จะเริ่มต้นจาก Basic Quantum Mechanics ก่อนนะครับ นะครับเราจะมาดูธรรมชาติพื้นฐานนะครับของทฤษฎีควอนตัมนะครับ หลังจากนั้นเราจะลองประยุกต์ใช้นะครับแนวทางเชิงควอนตัมเนี่ยในการสร้างบิตซึ่งเป็นหน่วยย่อยที่สุดในการคำนวณนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียกว่า qubit นะครับ เป็นบิตในทางควอนตัมนะครับ แล้วเราจะมาดูซิว่าตัว qubit เนี่ยมีความสามารถอะไรที่เหนือกว่าบิตธรรมดานะครับในคอมพิวเตอร์คลาสสิกหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเราจะมาดูระบบที่มีหลาย qubit นะครับ เป็น multiple qubit system นะครับ ซึ่งก็อาจจะมีปรากฏการณ์บางอย่างที่น่าสนใจอย่างเช่นการพัวพันหรือ entanglement นะครับ แล้วพอมีหลายๆ qubit แล้วนะครับ เราจะมาดูสนใจตัวสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรียกว่า quantum transformation นะครับ ก็คือเราเราจะสามารถแปลง quantum bit เนี่ยจากสถานะหนึ่งให้กลายไปเป็นอีกสถานะหนึ่งได้ยังไงบ้างนะครับ ตัวหัวใจหลักตรงนี้เนี่ยจะนำเราไปสู่การสร้างสิ่งที่เรียกว่า quantum gate นะครับ แล้วก็นำไปสู่ quantum circuit ต่อไปนะครับนะครับ ใน part นี้เราจะได้มาเเห็นแอปพลิเคชันนะครับ ในด้านการคำนวณเนี่ยหลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นสิ่งที่เรียกว่า Quantum Key Distribution นะครับ หรือการ การสร้างรหัสรหัสลับนะครับ ที่รู้กันระหว่างสองฝ่ายนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีตัวอย่างแอปพลิเคชัน คลาสสิกคลาสสิกอีก สอง อันนะครับ ก็คือ dense coding การเข้ารหัส ที่อาจจะเรียกว่าแบบหนาแน่นกว่า classical computer ทำได้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ อีกอันหนึ่งก็คือ ควอนตัมนะครับ teleportation นะครับ ซึ่งเป็นโปรโตคอลในการส่ง quantum state จาก ที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับ ผ่าน แนวคิดของ การพัวพันหรือ entanglement นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อันอันนี้จะเป็น part เริ่มต้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาเข้าสู่ part ที่สอง นะครับ ซึ่ง จะเป็น part ของการเอาเอา element ย่อยๆ เหล่านี้ มาพัฒนาเป็น quantum algorithm นะครับ ผมผมอาจจะเรียกรวมๆ ของ part part ที่ สอง ว่าเป็น part ของ quantum algorithm นะครับ เราจะมาสนใจตัวอย่างอัลกอริทึมที่ แนวทางของการคำนวณแบบควอนตัมเนี่ยทำได้มีประสิทธิภาพดีกว่านะครับที่คอมพิวเตอร์คลาสสิกทำได้นะครับ เราจะมีตัวอย่าง ตัวอย่างปัญหา ที่อาจจะเรียกว่าเป็น toy problems นะครับ จำนวนหนึ่ง ตัวอย่างปัญหาที่อาจจะมองไม่เห็นแอปพลิเคชัน ที่ที่นำไปใช้ได้จริง มากนักนะครับ แต่ แต่ toy problems เหล่านี้จะทำให้เราเห็นว่ามันมันมี ปัญหาประเภทไหนบ้างที่ quantum computing เนี่ยการคำนวณเชิงควอนตัมเนี่ยสามารถทำได้ดีกว่า การคำนวณด้วยคอมพิวเตอร์คลาสสิกนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาดู อัลกอริทึมที่เป็นจริงเป็นจังมากขึ้นนะครับ ที่มีชื่อเสียง ในในด้านนี้นะครับ อย่างเช่น Quantum Fourier Transform นะครับ การทำ Fourier Transform ด้วยเทคนิคทางควอนตัมนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะโยงเข้าสู่ อัลกอริทึมที่โด่งดังมากอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ Shor's algorithm นะครับ เป็น factoring algorithm นะครับ อัลกอริทึมสำหรับแยกตัวประกอบนะครับ ซึ่งก็ ที่ ลือกันว่า เนี่ย ด้วย quantum computing เนี่ยสามารถแยกตัวประกอบได้รวดเร็วนะครับ จะทำให้กระบวนการเข้ารหัสที่ใช้อยู่ในคอมพิวเตอร์คลาสสิกเนี่ยพังทลายหมดนะครับ เดี๋ยวเรามามาคุยกันที่ประเด็นนั้นนะครับ หลังจากเราดูตัว factoring algorithm แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เป็น ชื่อว่า Grover นะครับ algorithm เป็นอัลกอริทึมในการ search หรือค้นหาข้อมูล นะครับ ซึ่งทำได้เร็วกว่า คอมพิวเตอร์คลาสสิกเหมือนกันนะครับ แล้วก็เราอาจจะได้ได้มาดูตัวอย่างนะครับ การ การเขียนโปรแกรมเชิงควอนตัมจริงๆกันดูบ้างนะครับ เราจะมี part ที่เป็น quantum programming อยู่นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ให้ให้ลอง ให้เห็นภาพว่าเราสามารถทำการทดลองเอ่อ วงจรเชิงควอนตัมเนี่ยที่ที่เราออกแบบมาได้นะครับ หลักๆก็คือเราสามารถ simulate ได้หรือว่าถ้าใครอยากจะ run บนควอนตัมคอมพิวเตอร์จริงๆ ตอนนี้ ตัวแพลตฟอร์มที่เราจะใช้นะครับ ก็สามารถส่งไป run ในเครื่องควอนตัมคอมพิวเตอร์ของ ไอ บี เอ็ม ได้นะครับ แต่จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ หลังจาก part นี้ไปปั๊บนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับที่เราจะพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเอ่อเกี่ยวกับ ขีดจำกัดนะครับ หรือ limitation นะครับของการคำนวณเชิงควอนตัมนะครับ มันดูเหมือนกับว่าทำหลาย ๆ อย่างได้ดีกว่าคอมพิวเตอร์คลาสสิกนะครับ แล้ว มันมี ขีดจำกัดอยู่ตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะ มีอีก part หนึ่งนะครับที่ สนใจเรื่องเกี่ยวกับ การทำ error correction นะครับ error correction นะครับ เนื่องจากแน่นอนว่าในการคำนวณเชิงควอนตัมเนี่ยเรา เราใช้ อนุภาคเชิงควอนตัมนะครับ หรือว่า element ในทางควอนตัมเนี่ย ในในการเก็บ ข้อมูลนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ sensitive มากนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมี error เกิดขึ้นได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นหลักสำคัญนะครับสำคัญมาก ๆ เลยในการ ทำ quantum computing เนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของการจัดการ error เหล่านี้นะครับ ก็เราอาจจะได้คุยกันในใน part สุดท้ายนะครับ ภาพรวมของเนื้อหาที่เราจะ cover ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ basic knowledge หรือ prerequisite นะครับที่ผู้เรียนอาจจะต้องมีนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนนะครับอพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดีไซน์อัลกอริทึมถึงแม้จะเป็นในในเชิงควอนตัมก็ตามนะครับ สิ่งที่ควรจะต้องมีอย่างแรกเลยก็คือ knowledge พื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับการวิเคราะห์อัลกอริทึม Basic Algorithm Analysis นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น ปัญหาการ search นะครับเราสามารถทำได้ในเวลาเท่าไหร่นะครับปัญหาการ sort หรือการจัดเรียงข้อมูล เราสามารถทำได้ในเวลาเท่าไหร่นะครับ ถ้าต้องการจัดเรียงข้อมูล n ตัวด้วยกัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากประเด็นด้าน algorithm analysis นะครับ เนื่องจากตัวทฤษฎีควอนตัมเนี่ยมันการคำนวณของมันน่ะจะใช้ใช้เครื่องมือทาง linear algebra เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมี basic เกี่ยวกับ linear algebra อยู่ด้วยนะครับ เกี่ยวกับการการคูณเวกเตอร์นะครับ การคูณเมทริกซ์นะทำ transformation จาก space หนึ่งไปอีก space หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาต้องใช้ผมอาจจะอธิบายโดยละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราอาจจะอาจจะต้องรู้คร่าวๆเกี่ยวกับ complex analysis อยู่บ้าง หรือการการวิเคราะห์จำนวนเชิงซ้อนนะครับโอเค แต่ในเนื้อหารายวิชานี้ที่ผมจะพูดถึงเนี่ย เราพยายามจะไม่ไม่เข้าไปยุ่งกับ part ที่ต้องใช้จำนวนเชิงซ้อนเยอะนักนะครับ เนื่องจากตัวอย่างที่ผมจะใช้เนี่ยจะพยายามอิงกับ state ที่เกี่ยวข้องกับจำนวนจริงเป็นหลัก เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นโอเค ภาพรวมของรายวิชาก็ประมาณนี้นะครับ